ดีครับพี่น้องที่กำลังรับชม ช่องโอ่นโหล่นซา channel นะครับผมสิพามาพี่น้องมา มากินก๋วยเตี๋ยวไก่ครับมื้อนี้ ตามทางมานะครับ ตามถนนมา ร้านอยู่ที่ถนน สุขสามารถนะครับตำบลนาป่าอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีต้นลูกค้ากันหลายอยู่ครับ ร้าน ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระนะครับร้านคุณสานะครับเป็นร้านที่ เอ่อมีรถเดี๋ยวจะเข้าไปทักทายเจ้าของร้านเพิ่นนะครับเข้าไปทำความรู้จักเจ้าของร้าน
ของพี่อะนะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอ่านี่คือเจ้าของร้านนะครับ เป็นคนอีสานบ้านหมู่เฮานะครับเพิ่นบ่ได้เฮ็ดงานในอมตะนครมาเปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ ชื่อดัง เขตตำบลนาป่านะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายข้างนอกให้เบิ่งบ่ได้สัมภาษณ์เจ้าของร้านนะครับพี่น้อง ใครที่สนใจก๋วยเตี๋ยวยามเที่ยงนะครับ แวะได้นะครับ จากนิคมอมตะมากับบ่ไกลปานใดครับ อ่า เราเดินมาหน้าร้านก็จะมีรูปต้นไม้มงคลนะครับพี่น้อง ต้นไม้มงคล อ่ามี มีไก่ตัวใหญ่ๆอยู่หน้าร้านนะครับเนี่ย อ่า ลูกค้าจะบ่ขาดครับลูกค้าจะมีเยอะตลอดนะครับ อ่าเป็นก๋วยเตี๋ยวที่ เปิดมาโดนแล้วครับรสชาติอร่อยนะครับ ก๋วยเตี๋ยวไก่ใน อมตะนครเดี๋ยวจะพาพี่น้องไว้เบิ่งบรรยากาศข้างในร้านนิดนึงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสูตรอาหารทางร้านนะครับ อ่าแม่ค้ากำลังทำ ปรุงเดี๋ยวจะพาเข้าไปดูในร้านนิดนึงนะครับพี่น้อง เดี๋ยว อ่ามีขนมขบเคี้ยวด้วยนะครับเนี่ย เนี่ยเป็นขนม ขนมไทยนะครับ เดี๋ยวพาไปดูในร้านนิดนึงนะครับ อ่ามีน้ำดื่มสำหรับบริการตัวเองนะครับมีข้าวต้มมัด
มาแต่เด็กใช่ไหมเนี่ย
มีแก้ว มีแก้วน้ำดื่มนะครับ แก้วสแตนเลสแก้วน้ำดื่มสำหรับลูกค้าไว้บริการลูกค้า มีเครื่องดื่มเย็นๆในตู้แช่นะครับให้ลูกค้า ใช้บริการตัวเอง ภายในร้านก็จะ เราเดินเข้ามาก็จะเป็นแบบนี้นะครับมีโต๊ะ โต๊ะสำหรับลูกค้า ครับ เดินเข้ามาก็จะเป็นชุดเครื่องปรุง เป็นชุดเครื่องปรุงสำหรับลูกค้าต้องมาปรุงก๋วยเตี๋ยวที่ตรงนี้นะครับ ที่โต๊ะจะไม่มีนะครับ เป็นโต๊ะนั่งทาน ปรุงก๋วยเตี๋ยวที่ตรงนี้ มีชุดซอสส้อม ไม้ตะเกียบครับผม แล้วก็มีผักสดให้เลือก ใช่ครับผักสดๆสำหรับให้ลูกค้าได้เลือกใส่เอง ครับ จะมีลูกค้ามานั่งทานวันนี้เป็นวันจันทร์นะครับ ก็โชคดีหน่อยที่ว่าเรามาแล้วเราสามารถที่จะถ่ายทำรายการได้จากลูกค้า จะไม่หนาแน่นมากเท่ากับวันหยุดนะครับ จะมีขนมขบเคี้ยวครับพี่น้องขนม ต่างๆที่ เป็นงานที่คนไทยทำ
ชื่อช่องอย่างนะ
มี แคบหมู มีขนม นะครับ นี่เป็นบรรยากาศภายในร้าน ก็ลูกค้ารอก๋วยเตี๋ยวนะครับตอนนี้ลูกค้านั่งรอก๋วยเตี๋ยวสำหรับ ใส่ถุงนะครับกลับไปทานที่บ้าน ใกล้จะเที่ยงแล้วนะครับ แต่ถ้าเที่ยงก็ลูกค้าก็จะเยอะนะครับมาพักทานข้าวเที่ยงกัน ตอนนี้ลูกค้าก็ กำลังปรุงก๋วยเตี๋ยวที่หน้าร้านนะครับ โอเคเลยครับลูกค้าหมดผมก็จะได้สัมภาษณ์แม่ค้าพอดีนะครับไมค์แค่ตัวเดียวเสียงอาจจะ ไม่ดัง เอาสัมภาษณ์แม่ค้านิดนึงครับผม ไมค์ตัวเดียว กิจการเป็นไงบ้างครับช่วงนี้
ก็เรื่อยๆจ้ะ
อ๋อปันเลี้ยวเหรอครับ
แมน
อ๋อ กำลังทำเดียวนะครับพี่น้องก็เป็นเรื่องปกตินะครับเอ่อ วันนี้ผู้ช่วยไปไหนครับวันนี้
ผู้ช่วยน่าจะทำไก่อยู่หลังบ้านนะจ๊ะ
อ๋อ เพื่อได้มาขายก๋วยเตี๋ยวครับเนี่ย
เบื่องานโรงงานจ้ะ
โอ้เบื่องานโรงงานอันนี้เฮามาเฮ็ดเราสบายใจกว่านะครับเนาะเป็นงานของตัวเองก็คือเลี้ยงครอบครัวได้แล้วก็มีความสุขมากกว่ากัน
แมน
เป็นเป็นเป็นคนจังจังหวัดใดก่อนครับ
เป็นคนขอนแก่นจ้า
โอ้เป็นคนขอนแก่นแม่ค้าเพิ่นเป็นคนขอนแก่นนะครับ อืม ไอ้เบิ่งหม้อก๋วยเตี๋ยวจักหน่อยนะครับเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่นะครับพี่น้อง
ก๋วยเตี๋ยวไก่
เป็นเป็นเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่ต้องบอกว่าเจ้าดังของเขตนาป่าเลยนะครับ
แซ่บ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 
บอกว่าเป็นเจ้าดังในเขตนี้นะครับเพราะลูกค้าเยอะมาก
ค่ะ
วันนี้ก็ใกล้จะเที่ยงแล้ว
เปิดค่ะ
ลูกค้าโทรมาสั่งก๋วยเตี๋ยวนะครับ
โอเค
สะอาดสะอ้านนะครับเนี่ย มาตรฐานสูงมากนะครับ มีตู้กระจก กันฝุ่นกันอะไรอย่างสวยงาม เอ่อเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่นะครับ มีเมนูอะไรมั่งครับเนี่ย
มี หมูน้ำตกค่ะ มีสองเมนูหมูน้ำตกกับก๋วยเตี๋ยวไก่
หมูน้ำตก กับก๋วยเตี๋ยวไก่ อืม ผมพยายามจะทำให้ได้สักสิบนาทีนะครับ สำหรับ การมา ร้านก๋วยเตี๋ยว แนะนำนะครับ อยู่ตั้งตั้งอยู่ที่ตำบลนาป่านะครับ ถนน สุขสามารถนะครับ ออกจากหมู่บ้าน Family Park Family Town วิ่งตรงไปไฟแดงนะครับ
เข้าวัดของคุณ
ร้านจะอยู่ระหว่างตรงกลาง แยกวัดคลองคุ้งนะครับ เข้าเส้นแยกวัดคลองคุ้งนะครับ ก็ เป็นก๋วยเตี๋ยวที่อร่อยนะครับ ลูกค้าเยอะ วันนี้อากาศครึ้มๆแล้วก็ลูกค้าก็ซื้อไปแล้วบางส่วนนะครับ อันนี้เป็นโต๊ะปรุงก๋วยเตี๋ยวนะครับ เมื่อซื้อเสร็จก็ปรุงจากโต๊ะนี่แล้วก็ถือไปที่โต๊ะนั่งทานได้เลยนะครับ เป็นก๋วยเตี๋ยวมะระไก่นะครับจะมีมะระสดนะครับมะระสด มีใบโหระพา มีมีถั่วงอกนะครับ ใบโหระพาแล้วก็มีผัก ผักต่างๆที่เตรียมเอาไว้ให้ลูกค้านะครับ นี่ครับสัญลักษณ์หน้าร้านก็จะเป็นไก่ตัวโตๆยืนอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นไก่นำโชค ก็ไม่ว่างนะครับเนี่ยตั้งแต่เข้ามาเนี่ยแม่ค้าไม่ว่างเพราะมีลูกค้ามาสั่งเรื่อยๆนะ ท่านไหนที่ชื่นชอบก๋วยเตี๋ยวนะครับ เป็นก๋วยเตี๋ยวไก่ เนี่ยครับ เจ้าดังของตำบลนาป่าในเขตนี้เลยนะครับ ให้ดูขนมขบเคี้ยวนะครับ เป็นเป็นอาหารเสริมนะครับ สำหรับลูกค้าที่มาแล้ว ต้องการอันนี้เป็นข้าวโพดต้มนะครับ มีข้าวโพดต้ม มีขนมต่างๆ อ่าเป็นร้านพัดลมนะครับ พัดลมเย็นเป่าให้ลูกค้าได้ นั่งทาน เป็นขนมไทยนะครับ ลูกค้าสนใจก็ซื้อกลับไปทานที่บ้านนะครับ ซื้อเพิ่มเติมจากก๋วยเตี๋ยว เป็นกลยุทธ์ในการขายที่ดีมากนะครับ นะครับก็ออเดอร์ออเดอร์ทางทางโทรศัพท์นะครับ
ไม่สะดวกไม่ไปค่ะ
ลูกค้าสั่งมาทางโทรศัพท์นะครับ
แก๊งคอลเซ็นเตอร์ มียอดชำระโทรมาแบบคุณมียอดชำระกับธนาคารทหารไทย
อืม แก๊งคอลเซ็นเตอร์โทรมาสั่งก๋วยเตี๋ยวครับ <laughs> เอาละครับพี่น้องสำหรับ วิดีโอนี้คลิปนี้นะครับ ฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ในช่องโอโลนซา channel นะครับด้วยผมบาวพินโยผู้ดำเนินรายการขอบคุณพี่น้องนะครับเอาไว้คลิปหน้าแล้วก็พบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
โอรุณซ่า channel นะคะ